Ooh, ooh, you get to be someone.
กูไปลอง test มา 40 เกม วันแรกที่กู test กูเล่นแบบไม่สนหีสนแตดเลยแบบใครกดตรงกลางกูก็กดสวนอะกูเปิดมากูคิดไว้แล้วว่ากูจะเล่น 20 เกม แล้วกูจะทำวิจัยด้วยว่าเล่นแบบส้นตีนกับเล่นแบบปกติมนุษย์เป็นยังไง ผลวิจัยของกูได้ข้อสรุปมาแล้วนะเว้ยว่า .A ไม่ต้องใช้ skill play เลย มึงไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งเว้ย
ทีนี้ล่ะพวก
มึงดูอย่างเกมเหี้ยนี่ เอาง่ายๆว่ามึงดูเงินกูดิ กูเจอเอมเบอร์กลางกูแล้วเข้า mid และฮีโร่กูตบทุกตัว คือวอยมันก็สู้บีบีไม่ไหวในเลนอะมึงดูดิ เนี่ยมึงดูการเงินดิ แล้วอยู่ดีๆไอ้เหี้ยบีบีเนี่ย มันไม่มีใครไปซ้อนมันเว้ย เพราะว่าไอ้หมูล็อกอะมันเข้ามาชาร์จฆ่าเอมเบอร์แบบบ่อยอะเอมเบอร์มันจนมันขี้อะมันโดนกูกดไปเสียวอะเพราะหมูล็อกมันทิ้งเลนมาฆ่าเว้ยไอ้บีบีเขาอยู่เลนล่างคนเดียว แล้วมึงว่ามันเล่นแบบมันไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยแบบมันเหมือนมันหงุดหงิดเหี้ยอะไรของมันไม่รู้ แล้วมันก็วิ่งไปตายวิ่งไปตายวิ่งไปตายวิ่งวิ่งไปแบบในตำแหน่งที่ซ้อนไม่ได้อะ คือซ้อนไปก็โดนเข้าหลังอะ แล้วกูก็ไม่รู้ว่าจะเล่นไปทำไมกูก็บอกว่างั้นไม่ต้องเล่นละมันให้เหตุผลว่า learn how to TP bot ไอสัตว์แต่10 นาทีมึงดู เงินมันนำวอยแต่มันบอกว่า learn how to TP PVP bot ทั้งที่ไอ้เหี้ยจักแม่งโคตรรวยกูโคตรรวยเล่นยังไงก็ชนะเกมที่แบบ
ยังปกติไหมครับ
ไม่สมควรจะแพ้อะคือถ้าเกมแบบเนี้ยมันอยู่ในห้องระดับ tier สูงๆอะมันสมควรจะได้เลยเว้ยคือกูไม่เข้าใจเลยเว้ยว่าทำไมมันถึงแบบโยนเกมทิ้งง่ายๆมาก พอกูเห็นมันเป็นแบบนั้นขึ้นมาปั๊บกูจัดเต็มเลย วันนี้ทั้งวันกูไม่เอาไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยแล้วกูซัดไอไลออนแม่งซัดไปสองตัวเลนบนกูซัดไปแล้วตัวหนึ่ง assist ไปตัวหนึ่งแอมเบอร์ตายไปตัวหนึ่ง มึงดูดิแล้วมีไอ้เหี้ยบีบีเนี่ยที่แบบยืนกับวีนอมอะ Magic Stick ไม่ออกอะยืนเลนข้างแบบเนี้ย แล้วมึงดูดิมันยืนแบบบ้าพลังรองเท้ามันก็ไม่ใส่ แล้วมันยังมึงดูมันโดนพิษแล้วมันจะยืนแช่อยู่มึงดูดิ
ส่วนคนนี้คิดถึงใช่ดี้นะครับ
เนี่ยมึงดูดิมันยังแช่อยู่อีกแทนที่มันวิ่งกลับไปมันอาจจะรอดนะเว้ย
ลืมพูดกับบีบีว่ามีคนนึงยัง
แล้วมันค่อย warp ลงมาใหม่แล้วมันก็ตาย คือมันไม่มีใครมาซ้อนมันก็จริงเพราะหมูล็อกมันเข้าไปก้าวกลางอะฆ่าด้านบนให้จักมันรวยเว้ยแล้วมันงอแงตรงที่ว่าไอ้เหี้ยหมูอะทิ้งมัน มึงดูผลการที่หมูทิ้งมันไอ้เหี้ยแอมเบอร์โดนกูกดเป็นขี้ไอ้สัตว์อยู่ในป่าไม่ได้ เนี่ยคือมึงดูดิมึงดูเงินดิเหี้ยมันยังมีเงินเยอะกว่าแอมเบอร์ตรงกลางอีกแล้วเงินวอยแม่งก็กำหมัดอะเจอแม่งอะแล้วมึงดูอาการมันไอ้สัตว์ จะออกไมดัสด้วยไอ้เหี้ยมึงดูดิมาร์คไมดัสคืองอแงจัดแล้วเว้ย ในป่าก็มีคนไป stack ให้ไม่มีคนมาแย่งด้วยกูไปฮิวให้ครบเลยเว้ยแล้วไอ้เหี้ยจักไม่เห็นไอ้เหี้ยบีบีไปเข้าป่าทิ้งเลนบน warp มาดันล่างออกเพื่อเปิด space ให้บีบีได้เคลียร์สามเหลี่ยมกูงงมากเว้ยคือเกมมันสมควรจะชนะแต่วันแรกของวันอ่ะกูเจอแบบไอ้เหี้ยเอ๋อเนี่ยตลอดเวลาเลยมึงไม่ต้องใช้ฝีมือมึงเอาดวงมาเล่นล้วนๆนะเกมที่เนี่ย แล้วเอาไอ้เหี้ย Ocean Heart กูไปใช้ด้วยนะกูขอก็ไม่ให้เพราะตัวกูเป็น mid กูยืนกลางอยู่กลางแม่น้ำมึงดูมันเล่น มึงดูมันเล่นนะว่าจุดที่มันไปอยู่อ่ะไม่มีใครซ้อนแม่งได้ทั้งนั้นมึงดูดิ เย็ดแม่ฟาร์มสามเหลี่ยมเขาด้วยมึงดูดิเท่จัดแต่กูก็ไม่อะไรนะตัวนี้มันซ้อนไม่ได้ถ้ากูขึ้นไปกูก็ตายด้วยแต่นี่อย่างน้อยก็ได้เคลียร์สามเหลี่ยมมัน แล้วมึงดูดิแล้วแม่งก็ตายแต่ถามว่าเป็นไรไหมกูก็คิดว่าเออมันไปแย่งสามเหลี่ยม ช่างมันเพราะกูขึ้นไปซ้อนไม่ได้กูโดนเอาแน่ถ้าเกิดกูขึ้นไปซ้อนแค่เงินก็ยังนำอยู่นะมันใช้ครอบใช้อะไรไปแล้วมันยังปิดป้อมกลางลำบาก เนี่ยเราอสวนตรงกลางได้แล้วสบายแล้ว เพราะทีมเราเก่งกว่าแม่งเข้าป่าก่อนไอ้สัตว์ทีนี้จักกูทุบป้อมกลางอยู่ ไอ้ยี่นี่ยังตีสามเหลี่ยมอยู่เลยวิ่งลงไปล่างรับคลิปต่อแม่โคตรฟาร์มอ่ะแบบฟาร์มแบบพ่อตายอ่ะ เนี่ยเพิ่งจะวับมา แล้วเดี๋ยวมึงดูมันเล่นทั้งเกมมันทำให้เพื่อนเล่นโคตรยากเลย จริงๆมันสมควรจะไปเล่นด้านล่างตรงนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วพอโดนก็ร้องเดี๋ยวกูก็วับไป วับไปซ้อน เนี่ยกูเจอแบบไอเอ๋อเนี่ย มึงดูดิมึงดูมันเล่นดิมันคิดว่ากูเข้าไป ulti มันถึงมากมั้งไอ้สัตว์ตรงนั้นอะ นู่นมึงเห็นปะ มึงเห็นอะไรปะ คือพอกูจะเข้าไปซ้อนมันอะมันจะโดนขัดด้วย support มันด้วย เนี่ยกูก็จะตายอยู่ตรงนี้นะไอ้เหี้ยนี่ยังเดือดอยู่เลย ยังดีนะที่ต้นเกมทำมาดีแม่งก็เลยแบบไม่ตายง่ายๆแล้วมึงดูมันลากคีไปฟาร์มสามเหลี่ยมเขาพวกกูเดินลงมา fight ล่าง เนี่ยจบเกมด้วยการไอ้เหี้ยเนี่ยวิ่งเข้าไปตายคนเดียวเว้ยแบบที่ไม่มีใครช่วยอะไรได้เลยมึงดูดิมันยืนแบบกูจะไปซ้อนมันยังไงวะ วอยมันก็หันมาครอบกูตายแล้วมันก็ทำแบบนี้จนไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันมีเวลมีของก็เอามันลงพอไอ้เหี้ยมีพอแบบไอ้เหี้ยวีนอมซื้อทาเวลมึงดูดิ เหี้ยไม่มีใครซื้อเวสเซลมาแปะมาสักคนหนึ่งมันออกอากานิมก่อนแล้วไปออกไอ้เหี้ยฮูชาวที่นั่นอะแม่งโลตัสก็ไม่ใส่สักทีไอ้สัตว์กูงงมากเว้ย แล้วก็แพ้เกมแบบงงๆพอกูรู้สึกว่าแบบเล่นยากอะกูกดของทิ้งเลยอีกฝั่งหนึ่งเล่นโคตรอ่อนอะแต่กูไม่เข้าใจว่าทำไมกูถึงแพ้อะ กูบอกกันนะ40เกมที่กูเล่นมีเกมหนึ่งที่เป็นมนุษย์ปกติกูเจอดีโมเซลกลางโดนกูตบเป็นขี้ด้วยไอ้สัตว์นี่กูเจอห้อง top 100กูรู้สึกแบบโอ้เย็ดแม่ได้เล่นห้องแบบนี้ได้เล่นห้องแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจจังมึงแค่แอนติเมตที่นี่มันแบกเหรอดาบทองไม่ใช่ของมันนะของเมดูกูนี่แหละแบกเกมไอสัตว์มึงจำไอคนที่ชื่ออาซูระได้ปะที่มันเป็นลูกน้องไอแบร์แต่ก่อนอ่ะกูกด first pick ยัดปากมันอ่ะวันนี้คือกูเล่นแบบกู ใครกวนตีนกูใครปากกลางกู first pick ยัดปากอ่ะไอ้เหี้ยใน rank 20ยังต้องไปเล่นมินา support อ่ะ มันเล่นดีเว้ยไอ้เหี้ยนี่เก่ง skill play มันโหดแต่กูเก่งกว่าไงจริงๆมันก็มันชนะแต่แรกแล้วแต่แอนติเมตโง่บิงไปเข้าบ่อยบิงไปเข้าบ่อยฝั่งนึงเกมมันเลยตึงกูนี่แหละคนแบกมันไอสัตว์ถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นกูก็คือแพ้ มันรู้สึกว่ามันเป็นเกมปกติที่กูแบบรู้สึกดีเว้ยอย่างน้อยก็แบบมีพวกเล่นเป็นห้อยอยู่สักสองคนแอนติเมตก็เป็นไอ้ที่นี่ก็เป็นเป็นโคเรียนี่มึนหน่อยสัตว์ชอบกิ้งไปตาย แต่ว่าพอกูเจอแบบไอ้เหี้ยมันจะมีอยู่เกมหนึ่งที่กูรู้สึกว่าแม่งไม่ เอาง่ายๆว่ามันมีอยู่หลายเกมมากที่ถ้าเป็นปกติก็คือ win 100%อะ แต่กูเสียเกมปัญญาอ่อนก็เยอะนะใหญ่ Spectre นี่กูรู้สึกว่ากูว่ากดมาคู่ TB กูกด Spectre ปั๊บไอ้เหี้ยน้องน้องเขาบอกว่า G next แล้วเขากด TB อัดปากกู เกมที่เนี่ยปากกลางห้าตัวเลยเว้ยกูเสียเกมประมาณเนี้ย ประมาณ4-5เกมของวันแรกที่กูลองทำ กูกด Storm อัดปากมันเพราะกูเห็นมันปากกลางแล้วกูหมั่นเขี้ยวอ่ะแล้วน้องเขาก็ random มาได้ไทนี่ แล้วน้องเขาก็บอกว่าเนี่ย random เนี่ยแล้วมันก็พิมพ์บอกกูฮะ <laughs> ไทนี่ airline กูก็รู้ทันทีเลยว่า ก็มาดิสัตว์เนี่ยกูเสียกับเกมปัญญาอ่อนเนี่ยโคตรเยอะ กูเล่นเนี่ยจริงๆกูตะบะแตกตั้งแต่เกม Oracle ที่กูเล่นเจอ BB แล้วใช่ปะเนี่ยกูมากด Nevermore มึงว่าทำไมกูถึงชนะ Nevermore เกมนี้เนี่ย มึงแค่จริงๆแล้วมันจะชนะเหรอ กูจะบอกความลับอะไรมึงให้นะเว้ย กูไปยืนสองกลางกับมันกูชนะเพราะไอ้เหี้ยนาการเนี่ยแบกยับเว้ยมันเล่นดีจริงแล้วกูจะบอกความลับอะไรมึงอย่างนะเว้ยไอ้นากาที่เนี่ยอยู่ทีมเดียวกับกูในเกมต่อมา นากามันแบกกูยับแล้วมึงรู้ป่ะเกมนี้คืออะไรมึงแปลกๆปะมึงดูอะไรแปลกๆปะ มึงเห็นโบนคู่นากาปะ มึงเห็นปะมันไปฟาร์มด้วยกันอีกแล้วนะเว้ย คือเกมที่นี่ไม่มีใครพิมพ์ที่อะไรงั้นไม่มีใครพิมพ์แอดจัดควยอะไรเลยกูกดกลางปั๊บน้องเข้าไปแย่ง carry กันรู้สึกว่ากูน่าจะ roll ได้100อะ ไอสัตว์น้องเขาโดนกู roll 100แล้วไปแย่ง carry และไอ้เหี้ยนี้ก็เล่นนากาอัดปาก เนี่ยกูเสียเอมาแบบเกมปัญญาอ่อนแบบเนี้ยโคตรเยอะน้องเขาคิดว่ากูเล่น Venom support ตอนแรกกูก็อยากจะ sup นี่แหละแต่มันไม่ไหวจริงคือมันโง่อะไอสัตว์กูให้มัน kill 2ตัวก่อนแบบสบายใจอะแต่มันก็โง่อะทั้งวันอะเวลาแพ้ก็จะแพ้แบบเนี้ยกูไม่ได้ให้กำลังใจทีมหรือควยอะไรเลยคือเขาไม่รู้โยนเกมหรือยังอ๋อ Butcher offlane มัน buyback ยัดปากกูจำได้ มัน buyback ยัดปากกูมันตายด้านบนแบบตายแบบเป็น robot ไอสัตว์ไอ้เหี้ยทุกๆ1 นาทีคือขึ้นสองคนอะที่มึงทำได้อย่างเดียวคือทำใจเว้ยเวลาเจอทีนึงอะมึงได้แค่ทำใจอย่างเดียวเพราะพวกเลนข้างอะมันจะเล่นไม่เอาอะไรเลยเว้ยมันไม่ต้องใช้ skill play แล้วเหมือนในโพสต์ Dota 2 ที่นั้นบอกอะเกม Dota มึงไม่ต้องใช้ skill play ที่อะไรมึงแค่สวดมนต์กับหลวงพ่อที่อะไรก็ได้ที่มึงอยากจะนับถืออะ แล้วมึงก็บอกหลวงพ่อมึงไอสัตว์บอกให้ rune ออกแล้วก็บอกให้เจอคนไม่โง่แค่นั้นพอละ ไอ้เหี้ยเนลมอมึงกดมามึงเจอตัวไหนก็ตาม miracle ก็พ่อมึงตายทุกวันนี้ไม่ได้ไป TI ไหมสัตว์คูโรกี้บอกมาจัดไป Ember carry เล่นไปดิ skill play มึงเก่งนี่โชว์ช่ำแชปหลบแล้วนี่เจ็ดแม่สักพักเจอใจโลออกอาการนิ่มชิ้นแรกยิงเป็นขี้ไอ้สัตว์น้องเขาแบบมึงแชปไปเลยกูรวยตายไงสัตว์มึงดูดิเนี่ยมึงดูเท่ปะเสียบขั้นขุดทรายขั้นท่าสามขั้นน่ะกูกระชากคอเสื้อน้องเขาบอกว่าแซนคิงใจเย็นไอ้หนุ่มเดี๋ยวกูแบกมึงเอง มันยังทะเลาะกันได้อะทั้งที่แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเว้ย ทั้งที่มึงก็แบบได้ฆ่าลิงกับไซเลนเซอร์ไปอย่างละตัวทำไมมันถึงโยนก็ไม่รู้ไอ้เฮวีนอมนี่ฮาจัดยัดแม่เวล5แล้วยังไม่มีท่าหนึ่งสักขั้นมึงไปเอาท่าสองสองขั้นทำเฮียอะไรวะกูไม่เข้าใจเลยนะเว้ยว่ามันทำอะไรกัน ทางเดียวที่มึงจะเล่นให้ MR เยอะได้อะมึงต้อง PMA แล้วก็สวดมนต์กับหลวงพ่อเฮียอะไรก็ได้เว้ยเท่านั้นเว้ยพยายามแบบหลีกเลี่ยงการที่เป็นประเด็นอะแต่กูไม่สนหรอกกูตั้งชื่อแล้วควยอะไรไอ้สัตว์ อันนี้คือเคล็ดลับในการไต่ rank นะเผื่ออยาก rank สูงก็อยากเป็นนักแข่ง เนี่ยไอ้เหี้ยนี่เวล7จะไม่มีท่าหนึ่งเลยสัตว์เกมที่เนี่ยชนะแล้วไอ้สัตว์กูบอกมึงเลยว่าชนะแล้วไอ้สัตว์ PL กูอาบาดอนเกมไฟตกไฟดับ กูบอกว่า Windrun น่ะมึงอย่ากดได้ไหมไปกดตัวอื่นน้องเขาบอกว่า I don't care I want to play Windrunner สักพักน้องก็ยิง Blade Mail Spec ตายเอง3ตัวมั้งก็ทุบของทิ้งเลยมาครับเจ็ดแม่มี4 target ให้มึงเลือก เนี่ยตัวอื่นโดนไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไม่ยิง สัตว์ยิงสเปค มันยังไม่ได้กด Blade Mail เลยแม่งตายแล้ว เนี่ยมึงรู้นะใครแบก ไอ้เหี้ยนายด็อกเกอร์แม่งโง่ไม่ยอมวอยขัดกู ฝ่ายจัด เนี่ยกูแบกจอดนี้ แล้วก็ชนะเลย แม่งน้องเขาจะฟาร์มดาบทองไปแจกด้วยดิแต่พวกกูจบเกมกันซะก่อนอะ อันนี้คือโหมด PMA กูยังเจออะไรแบบนี้ แต่ถ้าไม่ PMA ก็เจอทุกเกมอะ ประมาณนั้นแหละซึ่งกูไม่แนะนำให้มึงเล่น .A วันละเยอะๆนะเพราะว่าเกมแค่เนี่ย ใช้คำว่าประสาทแดก